ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าหนูไปขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่ากับว่าส่วนต่างของมันคือเจ็ดร้อย แปดร้อยสิตีไปแปดร้อย แปดร้อยแม่ว่าแดกหมูกระทะได้อิ่มไหมกินแล้วขี้กินแล้วขี้กินแล้วขี้นี่คือแบบสุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยนะ กินแล้วขี้กินแล้วขี้เลยนะถูกไหมแปดร้อยหมูกระทะแปดร้อยเยอะไหมป้านันเยอะไหมป้า กินแล้วขี้อ่ะกินแล้วแบบขี้ย้อนออกมาจากออกตูดไม่ทันออกปากเลยอ่ะ ถูกปะเพราะฉะนั้นอ่ะ เอาที่มันพอดีพอเหมาะพอควรขายเครื่องรางก็จริงคำว่าเครื่องรางหรือวัตถุมงคลนะแม่ประเมินมูลค่าไม่ได้ต้องใช้คำนี้นะประเมินมูลค่าไม่ได้หนึ่งเลยเครื่องรางมีต้นทุนสินค้าสองมีค่าทำพิธีสามมีในเรื่องของความเชื่อการขายเครื่องรางจึงไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ไม่มีราคากลางว่าจะต้องขายราคาเท่าไหร่แต่ว่า ขายของราคาที่มันโอเวอร์เกินไป หนูว่าก็ไม่เลิศ หนูว่าก็ไม่ควร หนูก็ไม่สะดวก หนูก็ไม่ได้รวยแบบและขนาดนั้นหรอกไม่ได้รวยแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นแต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องขายขนาดนั้นไงแม่เข้าใจปะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบเออกูขายเครื่องรางนะโอ้โหกูจะ เป้าหมายของฉันคือซื้อเครื่องบินสามลำให้ลูกมันก็ไม่ใช่ไงแม่เข้าใจปะเออมันก็ขายมันก็ได้กำไรแบบพออยู่ได้แบบห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทโอเคแล้วโอเคแล้วแม่สมัยนี้ถ้าเอากำไรเป็นร้อยนี่ก็อย่าเลย ใช้คำนี้เลยนะอย่าเลย ถ้ากำไรเป็นร้อยอย่าเลยเพราะว่าอะไรรู้ปะถ้ากำไรเป็นร้อยอะ แล้วแบบสำหรับหนูอะหนูมองนะถ้าแม่จะถ้าสมมติว่าแม่ดูหนูกับสมมตินะดูหนูกับคนให้หวยคนนึง แล้วคนนั้นอะ อ่ะนี่นี่คิดคิดแบบง่ายๆอะสมมตินะมีคนให้มีคนให้แนวทางอยู่สองคนสองคนนะ แม่ต้องเสียเงินให้หนึ่งคนหนึ่งพันกับเสียเงินให้หนึ่งคนหนึ่งร้อยหนูอยากให้แม่เสียเงินให้หนึ่งคนหนึ่งร้อย เพราะอะไรรู้ปะอีกเก้าร้อยแม่เอาไปลงทุนในการแทงหวยอะ ดีกว่า ดีกว่า แม่หรือว่าถ้าแบบแม่ไปเจอแบบอ้าค่าเข้ากลุ่มหนึ่งพันแม่เอาเงินพันหนึ่งไปรูดหวยเลย สมมติลาวใช่ไหม สมมติลาว สมมติลาวงวดหน้าหนูฟันเลขตัวหนึ่งมาแม่เอาเงินพันหนึ่งไปรูด เล่นรูดเลยปุ๊บ ได้กำไรได้ค่าข้าว นี่จบง่าย <laughs> ง่ายแก่ ง่ายได้ตังค์ได้ตังค์ไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนเดือนไหนพี่หนูคลอดมีนาแม่แต่ว่าหนูว่าสำหรับหนูว่าหนูคิดว่าหนูน่าจะก่อนมีนา <laughs> หนูคิดว่าหนูน่าจะไม่พ้นกุมภาเพราะว่าลูกชายหนูกลับหัวแล้วตอนนี้ลูกชายหนูกลับหัวแล้วขอบคุณพี่นะคะขอบคุณนะคะ ลูกชายหนูกลับหัวแล้ว คือคุณคุณคุณอ่าอายรัตน์คือหนูพูดตามหลักความเป็นจริงนะพูดตามหลักความเป็นจริงว่าเออจริงๆการเล่นหวยเป็นแบบนี้หนูเป็นคนหนูก็เป็นคนชอบเล่นหนูเล่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแม่หนูเป็นคนชอบเล่นหวยแล้วถามว่าบางคนอ่ะคนที่เขามีอยู่แล้วอะนะมีเงินอยู่แล้วอะนะแล้วเขาก็จะชอบพูดว่าเล่นเล่นหวยไร้สาระ ก็มึงมีนี่ ก็มึงมีไงก็มึงรวยไงมึงเหลือไง แต่พวกกูอะอยู่กับความหวังไงคือในตอนนั้นที่หนูไม่มีหนูก็เป็นแบบนี้นะกูก็อยู่กับความหวังไงเอออย่างน้อยอะกูเล่นหวยไปกูได้กำไรกูได้ตังมากูก็แบบเออพอได้ซื้อข้าวซื้อปลาพอได้นั่นได้นี่ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแม่เข้าใจปะคือบางคนบอกว่า ไม่มีทางหรอกที่ใครจะรวยจากการเล่นหวยแล้วรางวัลที่หนึ่งมาจากอะไรอะ ลอตเตอรี่ เล่นหวยไหม ถูกปะ ไม่มีใครรวยจากการเล่นหวย และที่สามสิบล้านสิบแปดล้านหกล้านเจ็ดสิบสองล้าน คือ เขาเดินไปสะดุด กระดาษใบหนึ่งเลยเป็นผู้โชคดีหรอ ความชอบใครความชอบมัน ความเชื่อใครความเชื่อมันความเชื่อเราความเชื่อกูมึงอย่าเสือกความชอบกูมึงก็อย่าเสือกหนูคติหนูมีแค่นี้เลยแม่ หนูมีแค่นี้เลยนะคติชีวิตหนู ชอบกู มึงไม่ชอบอย่าเสือก เชื่อกูมึงไม่เชื่ออย่าเสือก หนูมีแค่นี้เลย หนูมีแค่นี้เลย โอเคค่ะน้องแอดมินกำลังไล่ตอบนะเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มแบบได้เข้ากลุ่มกันหลายคนแล้วตอนนี้ได้เข้ากลุ่มกันเยอะมากเลยแอดมินกำลังแบบไล่ตอบเลยค่ะ ทีนี้ อาจารย์น็อตกับหนูอ่ะเป็นเพื่อนกัน น็อตกับน็อตกับหนึ่งเนี่ยเป็นเพื่อนกัน น็อตกับหนูเนี่ยสนิทกันมากจริงๆอ่ะงานไหว้ครูนางอ่ะหนูไม่ได้ไป หนูไม่ได้ไปเพราะว่าหนูท้องก็เลยไม่ได้ไปแต่หนูกับอาจารย์น็อตสนิทกัน กระเป๋าเหลือไหมพี่ป้านานไม่เหลือเนาะ ไม่เหลือหมดเลยหมด ถูกเวลานั้นมาขอยืมเงินสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ดาวไลท์ไข่มุกด้วยนะคะสวัสดีครับ มันอะไรที่เราชอบอะไรที่เราเชื่อ
เก่าแบบ
นี่จะทำเป็นแบบว่าหนังสือนี่คือพี่สุปิยาอยู่อยู่ในห้องสมุดแถวสุดท้ายอะ <laughs> เข้ากลุ่มทักแชทเพจร้อยห้าร้อยพอ พอได้เท่านี้พอแล้วเลิกไม่ต้องแบบอุ๊ยเข้าแล้วตามตามไม่ได้ ลาวเหมือนกันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมีสามวัน ตั้งไว้เลยว่าอาทิตย์นี้คุณจะเอาเงินจากหวยเท่าไหร่สมมติอยากได้หมื่นหนึ่งได้หมื่นหนึ่งแล้วแม่งไม่ต้องเล่นแล้ว ไม่ต้องแล้วเอาเก็บมาปุ๊บเอาเก็บเก็บทุนเข้าก็เก็บกำไรนิดหน่อย เอาไปเล่นต่อไม่ใช่แบบว่าโอ้ย เงินเดือนหมื่นแปดเล่นหวยหมื่นห้าเหลือแต่หีนะคะหีก็ไม่เหลือค่ะพูดตรงๆหีก็ไม่เหลือ เล่นได้ทุกอย่างแต่มันต้องมีสติเราอยากถูกเยอะๆแบบคนอื่นเขาสังเกตไหมคอมเมนต์เมื่อวานที่หนูไลฟ์สดมีพี่คนหนึ่งถูกหวยสองแสนโอนเงินมาร่วมบุญสองหมื่น มีลูกค้าท่านหนึ่งถูกหวยลาวกับหนูสองแสนโอนมาร่วมบุญกับหนูสองหมื่นหนูก็อนุโมทนาบุญด้วยหนูบอกว่าทำไมพี่เขาถูกสองแสนเขาบอกว่าพี่อ่ะเอากำไรไปเล่นต่อเก็บทุนแล้วก็เก็บกำไรครึ่งหนึ่งสมมตินะหนูหนูหนูสอนแบบนี้นะหนูสอนแม่แม่ร้อยเจ็ดสิบกว่าคนที่ดูหนูอยู่นะที่ยังอดทนฟังหนูพูดพร่ำพรรณนาอะไรต่างๆนานานะสมมติแม่เล่นหวยนะ สมมติแม่ได้กำไรจากหวยมามาหนึ่งเออสมมติแม่ถูกหวยมาหนึ่งหมื่นบาท เป็นทุนนะสมมติว่าเป็นทุนสามพันลบสามพันออก เหลือเจ็ดพันเจ็ดพันนี้เป็นกำไรแม่เอากำไรทำยังไงเอากำไรหารครึ่ง เอากำไรหารครึ่งเลยหารห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมันจะเหลือเท่าไหร่เหลือสามพันห้าแม่เอาสามพันห้าใช้อีกสามพันห้าเอาไว้ไปเล่นหวยต่อแบบนี้ไม่ขาดทุน เข้าใจปะ แบบนี้ไม่ขาดทุนแต่ไม่ใช่หุยกูได้มาแสนนึงหุยลาวเมื่อวานลาวเมื่อวานลูกค้าได้เป็นแสนเยอะมากเมื่อวานนี้ยอดเงินทำบุญเยอะมากในวันนี้หนูจะต้องออกไปซื้อต้นไม้ เมื่อวานยอดเงินทำบุญเยอะมากลูกค้าได้กันเยอะจริง ถามว่าคุณถูกหวยคุณได้เงินมาเยอะอะไม่ใช่ว่าเอ้ยงวดนี้กูได้กำไรเยอะกูจะเอาไว้ไปเล่นต่องวดหน้าเยอะไม่ ตั้งเป้าเลยว่าเราจะเล่นเท่าไหร่ตัวละร้อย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 เออก็ว่าไปมีมากหน่อยก็ห้าร้อยไม่ค่อยมีก็ห้าสิบไม่ค่อยมีก็ยี่สิบสิบบาทค่าข้าวหาแบบนี้หาค่าข้าวแบบนี้อย่าไปแบบว่าโหมและเลิกนิสัยนี้ เลิกนิสัยนี้นะเลิกนิสัยที่เห็นเหี้ยอะไรก็ตามเขาไปหมดอีดอกใน TikTok นี่วันหวยออกนี่หนูเจอลูกค้าคนนึงส่งรีวิวมาหนูถูกสามตัวตรงกับแม่ค่ะ แต่ว่า หนูเหลือเงิน ที่หักป้าที่ดูถูกสามตัวตรงอ่ะห้าร้อยป่ะนั้น แต่เหลือเงินแค่สองหมื่นห้าหนูถามว่าทำไมเหลือแค่นั้นอ่ะเขาบอกว่าอะไรป่ะพอดีถ่าย TikTok ไปเจอก็เลยซื้อตามคนใน TikTok ไปด้วย นี่นะหนูจะบอกนะถ้าเข้า TikTok เมื่อไหร่นะ โอ้ยมึงอย่ากดดูอะไรเกี่ยวกับหวยเป็นอันขาดเชียวใน TikTok น่ะแม่งหลอนอยู่นั่นแหละ หลอนเลย หลอนเลยแม่งขึ้นไม่พักโอ้โหเจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่กูมานั่นโอ้โหอุ้ยเยอะแล้วกูบอกนะทุกวันนี้นะคนธรรมดานี่มีไม่สู้อาจารย์นะอาจารย์เยอะชิบหาย เคล็ดลับการเป็นอาจารย์มันไม่ใช่การเรียนจบครุศาสตร์ สามปีสี่ปีห้าปีมันคือการที่คุณมีเพียงแค่ ธูปหนึ่งแท่ง อยากเป็นอาจารย์ไหม คุณเอาธูปมาหนึ่งแท่งคุณได้เป็นอาจารย์ทันที ทำไมถึงได้เป็นอาจารย์เอ้าจุดธูปไงให้หวยหน้าไลฟ์มึงเป็นอาจารย์เลย มึงเป็นอาจารย์เลยทันที ทันทีส่งลูกไปเรียนทำไมนี่อยากให้เป็นอาจารย์ซื้อธูปให้ลูก จุดหน้าไลฟ์ หนึ่งแท่งแล้วบางคน complete หนึ่งแท่งเดี๋ยวไม่เข้าไม่เข้าแล้วเขินจุดสองแท่งอีดอกเลขหกตัว แม่หนูเจอคนนึงแล้วด่าหนูด้วยด่าหนูอะ ด่าหนูแซะหนูอะ แล้วคนอย่างหนูทำไงคะ สวน หนูสวนถูกต้องทุกคนหนูสวน แม่งจุดธูปให้หวยใน TikTok สองแท่ง ปักธูปให้สองแท่ง แม่งตัวเลขออกมาอย่าลืมกลับหัวหกเป็นเก้านะคะแปดเป็นสามนะคะโอ้โห ห้าเป็นสองนะคะเหลือแต่หีอีสัตว์ศูนย์ถึงเก้าให้ไปแล้วครบ เหลือแต่หีค่ะพูดเลย ว่าเหลือแต่หีแน่นอนค่ะถ้าเจอแบบนี้ บางทีหีก็ไม่เหลือค่ะ <laughs> พูดจริง จริงหนูพูดเรื่องจริงอะ ไปดูเหอะใน TikTok อะแม่เอ้ย ไปดูใน TikTok นี่มึงไม่ต้องเรียนอะไรเลย เคยเจอจุดสามแท่งอะ อยู่ยังมีโอ้สามแท่งนี่คือเหี้ยแล้วนะอันนี้เหี้ยมากเหี้ยมากสามแท่งคือเหี้ยจริง <laughs> อีดอกกูจุดแท่งเดียวกูยังเขินเลยนี่คือสามแท่งอุ้ยไม่ได้ อาจารย์ทรงอาจารย์คือใส่ทองเส้นใหญ่ มาพร้อมกับธูปและกระถางธูป ข้างหลังจะมี background เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ปักธูปไป ปึ้งจุด ผมเนี่ยนะ หนูเนี่ยนะได้ทำการคำนวณนั่งทางในในเหี้ยอะไรเลยโอ้ยจับจุดธูปจุดธูปไม่ต้องมานั่งทางหลงทางในเหี้ยอะไรเลยไม่ต้องเลยธูปมึงซื้อเลยธูปเนี่ย มึงหาซื้อได้ถ้ามึงไปซื้อที่วัดมึงจะโดนอะไรยี่สิบ ที่วัดอะไรยี่สิบ นี่ธูปนะพิรดาบอกต้นทุนเลยนะบาทหนึ่งบาท บาทกว่าๆพอพิรดาสั่งทีละล้านแท่ง ทีละแสนแท่งทีละล้านแท่งธูปเนี่ยอันนี้เขาเขียนด้วยว่าแม่น้ำหนึ่ง นี่บาทกว่า แพงตรงไหนเอาไปทำพิธี เวลาบวงสรวงแต่ละรอบหิ้วธูปไปทำพิธี แล้วทำให้กูเป็นอาจารย์ได้ไหมไม่ได้ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์เขินอีดอกเรียนจบมสาม อยากจะเป็นอาจารย์ซื้อธูปมาแพ็คหนึ่ง <laughs> เรียนจบมสาม เรียนจบมสามอยากจะเป็นอาจารย์ทำยังไงดีคะซื้อธูปมาแพ็คหนึ่ง เอามาทำอะไรเอามาจุดเอามานั่งจุดเดี๋ยวได้เป็นอาจารย์เลย ทำไมถึงได้เป็นอาจารย์เอาเลขเข้าเข้าไม่เข้าไม่รู้เรียกกูเรียกตัวเองไปว่าอาจารย์ก่อน ขอแคปรูปเล็บหน่อยได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมนี่เราเป็นคนจึ้งเล็บเรานี่มีแต่คนตาม แต่ตามไม่ทันหรอกเพราะว่าเปลี่ยนบ่อยตลอดนี่เพิ่งทำเมื่อวาน บางคนจุดธูปเราเลขสี่ตัวสองแท่งโอ้โห โอ้โหนี่ร้องเลยอันนี้ร้อง ร้องเฮี้ยเลย ให้กลับหัวด้วยหกเก้าจุดสามแท่งอ่ะโอ้โหจริงเฮี้ยนะอันนั้นหนูไปเฮี้ยเลยนะเฮี้ยเลยเฮี้ยเลยเฮี้ยเลยเฮี้ยจริง แม่มันบางทีมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเมื่อวานปังมากขอบคุณค่ะ พวกหนูอยู่ในวงการมาหนูก็เออ เห็นป่ะว่าเดี๋ยวนี้วินเลขสี่ตัวก็พอละพอละไม่เอาละแค่นั้นแหละพอละลาวงวดหน้าก็มีแค่นั้นแหละไทยก็มีแค่นั้นแหละ แคปแล้วจะไปทำตามขอบคุณครับ ลงไลน์แล้วนะนี่เกินเวลาไปเยอะแล้วนะเนี่ยต้นไม้เหี่ยวรอแล้วตอนนั้น <laughs> เดี๋ยวดูลงไลน์นะคะแล้วก็เดี๋ยวลงความปังให้เลยนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยเรื่องจริงเห็นด้วยค่ะจุดธูปลูกให้แม่ให้เลขปู่เลขย่ากลับหัวหกเป็นเก้าแปดเป็นสามวันหนึ่งให้เป็นแผงอืม คนซื้อเดี๋ยวจะหี ขนาดจุดแท่งเดียวยังผิดสองแท่งไม่ไหวเอาจริงไม่พี่จุดแท่งเดียวผิดไม่เท่าไหร่สำหรับหนูนะสำหรับหนูหนูมองนะเพราะว่าจุดหนึ่งแท่งเนี่ยมันมีเลขสามตัวจุดแท่งเดียวเราผิดนี่ไม่ว่า อีจุดสองแท่งเราผิดและอีจุดสามแท่งเราผิดนี่คือเหี้ยมากเลยนะ คือเหี้ยมากเลยนะ <laughs> แม่อีดอกสองแท่งนี่เลขหกตัว หกตัว แม่ สองแท่งแล้วหลุดนี่ก็เหี้ยแล้ว เข้ากลุ่มทักแชทเพจใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะ ไม่เป็นไรพี่จ๋าวันจันทร์มีพี่จ๋าจ๋าพี่จ๋าวันจันทร์มี ลูกค้าอยากเข้ากลุ่มลูกค้าซื้อของได้ทำบุญได้โหลดวอลเปเปอร์ได้นะคะทักแชทเพจได้เลยโอเคไหมใครจะเข้ากลุ่มทักแชทเพจได้เลยเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วเพราะว่าหนูจะไป ซื้อต้นไม้ จะไปซื้อต้นไม้